อัสสัมชัญนั้นชื่อคงถาวร ฟุ้งเฟื่องขจรถึงชั่วนิรันดร์ เกียรติประวัติอัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านาน เกิดจากพลังอันยิ่งใหญ่ของบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ที่มุ่งมั่นสร้างองค์ความรู้ งานวิชาการ นวัตกรรม และสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นผู้นำแห่งอนาคต ที่เป็นทั้งคนดีและคนเก่ง แต่ละปีมีบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ จากสถาบันการศึกษา หน่วยงาน และองค์กรต่างๆภายนอกเป็นจำนวนมาก โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา จัดพิธีเชิดชูเกียรติบุคลากรและนักเรียน ปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรและนักเรียนที่สร้างชื่อเสียง ประกอบคุณงามความดี ให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา เป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน และสร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา มูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย และประเทศชาติ ดังนี้ โล่ประกาศเกียรติคุณ ครูเกษียณอายุราชการจำนวน1ท่าน และพนักงานเกษียณอายุราชการจำนวน1ท่าน โล่ประกาศเกียรติคุณ การปฏิบัติงานและบรรจุเป็นบุคลากร ครบ 20 ปี 25 ปี และ 30 ปี จำนวน 16 ท่าน โล่ประกาศเกียรติคุณ บุคลากรที่พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน หรือกิจกรรม และสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน ในระดับนานาชาติ หรือระดับประเทศ จำนวน 4 ท่าน โล่ประกาศเกียรติคุณ นักเรียนที่ได้รับรางวัลภายนอก ในระดับประเทศ หรือนานาชาติ จำนวน 18 คน เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ บุคลากรที่ปฏิบัติงาน โดยไม่สาย ไม่สายเวร ไม่ขาด ไม่ลา จำนวน 11 ท่าน เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ บุคลากรที่พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน หรือกิจกรรมสร้างชื่อเสียง ให้แก่โรงเรียน ในระดับภูมิภาค เขตพื้นที่ หรือจังหวัด จำนวน 41 ท่าน เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ นักเรียนที่ได้รับรางวัลภายนอก ในระดับจังหวัด หรือภูมิภาค จำนวน 148 คน โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ขอแสดงความยินดีกับบุคลากรและนักเรียนทุกคนที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ ทุกคนถือเป็นแบบอย่างของบุคลากรและนักเรียน ที่เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและตอบสนองวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีความเข้มแข็ง มั่นคง ถาวร และยั่งยืนสืบไป